คนละร้อยคนละร้อยค่ะเข้าแถวลูกเข้าแถวเร็ว
ทุกแผนกเลยบอก
โอ๊ย อัน
เป็นยังแม่
สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้แจกเงินอีกแล้วนะครับ เป็นเงินที่ได้จากแฟนคลับมา ขอบคุณเจ้าของเงินเพิ่นให้มาเด้มื้อนี้ก็บ่มีเงินหัวหน้าอีกแล้ว เงินผู้อื่น ครับมีกำลังใจนะครับ จากแฟนคลับวันนี้มาแจกเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับพวกเราทุกแผนกนะครับ คนละ100 บาท ทุกแผนกผู้ใดนอนหลับอยู่ไปเอื้นกันมานะครับ ผู้ใดนอนหลับอยู่ไปเอื้นกันมานะครับ แจกอีกคนละ100 บาท เมื่อวานเมื่อก่อนได้ผู้ละจักบาท
200
ได้ผู้ละ200 300เนาะมื้อนี้ได้อีกผู้ละ100นะครับ ขอให้เฮงๆปังๆนะครับ เอาไปเป็นขวัญถุง
วัตถุยังพุทธมือเรียกคุณ
เอาขวัญถุงอีก
ขอบคุณค่ะหัวหน้าบอยนะคะ
ขอบคุณผู้เพิ่นเอามาให้น้ำเนี่ย
มาอยู่ว่องนี่เดี๋ยวพวกนี้เจอกันดูดู แกก็เราเจอกันดูเถอะ
ไปเล่าให้เพิ่นฟังในเด้อสิ
เออ แกก็เราจะแกกันดูเถอะอยู่พี่อยู่ต่อ
บ่แจกก็บ่ได้เพราะเพิ่นให้มาแล้ว
เพื่อนกับแกคืออะไรแกแค่ละแสนคุณ ถ้าได้ใส่หนีอยู่
หัวหน้าแจกเงินอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
แจกกันค่ะ
ว่ามันสอสอ
ไม่เป็นเงินหัวหน้านะคะกันผู้อื่นค่ะเงินไม่
เมื่อวานก็ได้มื้อนี้ก็ได้
ค่ะ
แจกทุกมื้อได้
มื้อไม่เอา
แต่ว่าหักค่าตัวบ่ติ
วางกันมาบัดลงไทยเนี่ย
ใหญ่อยู่ว่างูเจ้าแจกก็แจกบ่
แจกแจกแจกนี่อย่าว่า
ปีก็มาแจกกันเดียว
ว่ากันแจกพ่อที่ได้ไหมอยู่ติ
เออยันมันอยู่ใจเกินร้อยอยู่ เออแจกกันดี
เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ก็แจก
เออ
เมื่อนี้ก็แจกอีก
ถ้าเงินแจกไปเลยเงินพันกว่าบาทหรอ
แต่เงินแจกเนี่ย
เออ
หัวหน้ามุกคอยดีบัดนี้
เร็วหลาเร็วมันสิขึ้นบ่ทันเพลงโชค
แฟนคลับแฟนเพลงกะฮักกะหอมสุขุสุขคน
เจ้าของไม่แจกเลยไปบอกเขาเร็วอย่างเจ้าของไม่แจกก็เร็วเมีย
เฮานี่ได้ผู้ละร้อยนี่ใหญ่
เออไปใส่สุดใส่สุด
หัวหน้าผู้เดียวแสนหนึ่ง
บาทเอาหลวงพ่อมาได้เลย
ไป
หลวงพ่อมาใส่ วัดป้าสิ
มาต่อแถวลูกเร็ว
อะไรนะ
เอา รอบสองรอบสองก็ได้ผู้ใดวนรอบสองก็ได้เร็ว
ยายต้องเอาอีต้มอีตุนมานั่นแม่
ไปใช่ล่ะ
เอออีต้มอีตุนมันแจกให้เร็วขนาดมันไปนอนเครียดอยู่ไสบุ
ผู้ที่ถ่ายรถ
ก็เป็นบุคลากรเรื่องนี้ว่าตี
เออมันก็เป็นบุคลากรมันก็เป็นคนคนหนึ่งในวงคือกันมันก็ได้ขึ้นเวทีอยู่แม่ แอดมินนิวบอกว่าแอดมินด้วยนะแจ็คกี้มาสั่นว่า
นี่กูอยากจะไม่ได้รู้
แอดมินไหนเนาะ
เนี่ย เออไปมาเข้ามา
ต่อใส่สุดแล้วมันสิพอท่าน
ไปเปลี่ยนหน้าเอารอบสองเลยบ่
ปืนเสาห้ามีผู้ใจดีเพิ่นมาแจกอีก
ไปท่าหน้าขาวมารอบสองเลยบ่
คือใดคือเก่า
เพื่อนหัวหน้าจะมาคอยจะเป็นดีเนาะมานั่งวง โอนมาจากสิหัวหน้ารักเอาผู้เดียวเลยเนี่ย
มือว่านปีใหม่นั่น42,000แจกเบิด18,000แล้วที่เหลือไปใส่กูจะหูจัก
เอาไปเลี้ยงหมูกระทะ
พ่อแมนกลับไปจ่ายค่าปลาหมึก30,000นั่นบ่
เขาซื้อปลาหมึกเลี้ยงปีใหม่บ่
เออพ่อแมนรอรถแล้วไปทำเอา
หัวหน้าว่านี่จะเลี้ยงลูกน้องปีใหม่นี่คิดว่าเนี่ยนี่
เห็นป่ะนี่ เรียกนี่นี่
คิดว่าเข้าบ้านไป
คิดว่ากำลังคิดอยู่ในขั้นตอนของการคิดอยู่
กำลังคิดอยู่เดี๋ยวนี้
บ่ทันได้ตกตะกอน
กำลังคิด
เมียเอ้ยเนาะ
แมน กำลังคิดอยู่ว่าเข้าบ้านไปนี่วันที่4ที่5นี่วันที่5นี่สิพาลูกน้องไปกินหมูกระทะ
เอิ้นกันมาให้มันเหมิดเด้อพ่อ
เอิ้นกันเนาะเอิ้นกันมา
ว่าซั่น
บอสบอสบอส
ว่าลูกเจ้ามันเป็นแผนกหยัง
เอาคนละเอิ้นกันไม่เบิดเนาะ
เอา
บอส
มาแม่ร้องได้ไป
แล้วได้แล้ว
มาแม่
พี่นิว
ได้อีกแล้ว
เอิ้นกันมาคนขับรถพร้อมโซเฟอร์พร้อม
อีบอสเอาเงินอีบอส
มาเอิ้นกันมา
เอาพนักงานขนมาดิ เอาไป
เอิ้นเพิ่นมา
ไอ้พงอยู่กับเจ้าภาพ
โอ้เอา
เออเป็นอีหยังก็เลยมาหักออกไอ้พวกเอา
ครับ
แย่แล้วรับแล้ว กูเจ้านอนหลับอยู่ก็ได้ตื่นขึ้นมาเอาเนาะเงินเนาะ
ถ้าหลับก็ได้ตื่นขึ้นมาเอา
เพราะไอ้เป่านี่ หูตีซัดเธอเลิกขึ้นไอ้เป่านี่แล้วนอนหลับอะไรไอ้ปอนไปปลุก แล้วญาติไอ้แล้วบ่ได้
ย่านกันบ่ได้
ญาติกันบ่ได้โพดโพรถพี่เงี้ยนกันว่า
ถ้าเฮียนนี่เขาเจ้าย่านเสียเปรียบหมู่ตัว
เขาจะไปจังซี่ที่หัวหน้า
แม่นได้ไปลูกได้ไปละได้ไปนั่นน่ะ
นี่คือผมโดกแก
เอาคันมันเลียสิเอาไปเลี้ยงไง
เอาไว้มันเรียกเอาไว้ถัดศพสามศพ
เอาสองเทือกก็ได้ค่ะ
เอาไว้มืออื่นเดมือฮื้อเดหัวหน้า
เดี๋ยว พี่เชอรี่ได้แล้วพี่เชอรี่ได้แล้ว
เออเชอรี่ได้แล้วเอาขึ้นมาเดี๋ยวนี้ โอ้
หลักฐานเห็นเต็มตาเลย
อันนี้คือความมาความแพงความ สงสารจากแฟนคลับนะครับอยู่ทั้งบ้านเพิ่นก็เห็นเวลาไลฟ์สดโอ้มื้อนี้ผมบอกว่าคอนวอยเฮ็ดงานหนักเพิ่นก็เลยเดี๋ยวพี่ช่วยเป็นกำลังใจให้แจกคนละ100ทั้งวงเลยนะว่าซั่น
ว่าดีแท้
นะครับ ไลฟ์สดยามเว้นเฮาก็เห็นแต่ว่าคนงานเฮาหน่อยอีหลีดิแจ็ค
แม่นแม่น
คนงานเฮาหน่อยอีหลีคือแม่นสิบอกว่าเพิ่มค่าโตให้คอนวอยคนละพัน คันเมื่อยมามันบ่อยากได้เงินพันแม่นบ่
แม่น
มันเฮ็ดงานหนักเกินไปนะครับ ได้ไปได้เท่านี้ได้ไป
ไม่ไงรัดไม่ไงรัด ว่าไม่ไงรัดไปขายบัตรบ่
เออเมลาไปขายบัตรนี่ดิ
<laughs>
มูนานี่ เอา ครับนี่คอนวอย
มาเอาแม่พอมาเอาเร็วๆ
เดี๋ยวมื้อนี้ถ้าลูกเป้าสิเลี้ยงเนื้อย่าง
ฟังไว้เด้อพี่น้องฟังไว้เป็นหลักฐานช่วยกัน หมูกระทะอาลาดินไปเลย
เออมื้อนี้ท่านลูกฮะ
อาลาดิน
300พุ่นเด้เฮ้ยอาลาดิน
2591ดอก2591งวดที่แล้วกับท่านเอา
เออท่านแล้วบ่ท่านอิ่ม
นี่นะหัวหน้าเป็นคนใจใหญ่ใจสปอร์ตเพิ่นนั่งคิดนอนคิดอยู่เสมอบ่ได้น้อยนิ่งเนื้อบ่ได้อันนิ่งนอนใจคิดอยู่เสมอไปแล้วพาเข้าบ้านสองมื้อนี่พาลูกน้องไปเลี้ยงหมูกระทะก่อนนะ มันก็สิมีความสุขเนาะว่าซั่นว่าคันสิจับของขวัญกับยันลูกน้องเสียเงินเสียทองถิ่มซื่อๆเลี้ยงไปโลดวันที่5เด้อพี่น้องเด้อเจอกันอาลาดิน
เออเลี้ยงเขาไปโลด
<laughs> อันนี้โอ้ยพุ่นน่ะเอาเบิดทุกคนไป เหลือหลายบ่ล่ะขนาดมานับแบ่งกัน
อัน
เหลือมัดหนึ่ง
พุ่นน่ะปื๊ดเหลือตั้งว่ามัดหนึ่ง
เอาเหลือตัวนี่
เอานั่นดิพีเอ็กมาแล้วมามามานายไอ้แปดเด้
เอเย่นไปใช้ว่าเอเย่นน่ะ
เอเย่นกระแจกแล้วที่เอเย่นกระแจก
อาจารย์ว่าตีเด้ได้เบิดทุกคนไป
อันใดไปก็ อันใดไปก็
ได้แล้ว100วันที่5ก็จะไปกินหมูกระทะอีก
มาหมูกระทะหรือซีฟู้ด
ซีฟู้ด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 
นะครับกับ
หมูกระทะอิ่มแล้ว
เนี่ยล่ะงานก็บ่ได้ต่อเนื่องบางมื้อก็ ว่างว่างหลายมื้อจั่งซี้ผมก็ต้องได้มีเบี้ยเลี้ยงแจกเพราะว่าก็ต้องเลี้ยงคนไว้คันเขาเจ้าบ่อยู่คันเราบ่มีทุนมาเลี้ยงจั่งซี้ คันจั่งคอนวอยนี่คันเพิ่นบ่อยู่นำบ่มีคนเฮ็ดเวทีให้เดะ
แม่นนี่แหละ
เออคันเราบ่มีรายได้ให้เพิ่นเพิ่นก็ไปหาเฮ็ดอาชีพอื่นแม่นบ่
ค่ะ
เราก็สิบ่มีคอนวอยมาเฮ็ดงานให้นะครับก็สิเป็นแบบนี้ล่ะแต่ว่าก็ดีอยู่พี่น้องก็มาช่วยกันนะครับผมผู้เดียวคือสิเลี้ยงบ่ไหวดอก มันตอนนี้เนาะมันก็คือว่าล่ะนะครับผมผู้เดียวเลี้ยงบ่ไหวแต่ว่าก็พี่น้อง
มีแต่ยูทูบเบอร์เลยดิพี่น้องสามแคนสี่แคนอยู่
ครับพี่น้องน้ำใจของพี่น้องก็ มาเลี้ยงช่วยกันมาเลี้ยงคนช่วยกันก็ถือว่าเป็นการเอาบุญอีกแบบหนึ่งเดะแจ็กกี้
แม่นค่ะ
นะครับ
เอาบุญช่วยกันอย่างในเลี้ยงลูกน้อง